ทุกครั้งที่ไปทริปกลับมาสามีดิฉันเขาก็จะทำความสะอาดรถของเขา ดิฉันก็มาส่องดูนะคะว่าแบบเฮ้ยเขาทำความสะอาดรถแบบไหนอะไรยังไงนะคะ นี่เขาก็จะใช้แบบเนี่ยน้ำยาที่มันเป็นโฟมๆนี้ว่าก็ถามเขาว่าเป็นน้ำยาอะไรเขาบอกว่าเป็นพวก fast cleaner นะคะ เนี่ย ก็จะเป็นโฟมๆแล้วก็ฉีดลงบนโซ่ เนี่ยเขาก็มีแปรงของเขานะคะเนี่ยมันก็จะเข้าคล่องโซ่ได้พอดีเลยไอตัวน้ำยาที่เป็นโฟมเนี่ยก็ฉีดฉีดทิ้งไว้แป๊บเดียวพวกคราบอะไรต่างๆเนี่ยหลุดออกหมดเลยนะคะ
ไม่แรงมีหาง
ก็เลยถามว่าแล้วมันไม่กัดสีรถเหรอเขาบอกว่ามันไม่กัด นี่เนี่ยเขาก็ล้างให้ดูนะคะเขาก็จะทำความสะอาดช่วงล่างของรถอย่างเงี้ยทุกครั้งที่กลับจากไปทริปมานะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ใช้น้ำฉีดล้างคราบออกไปเลยนะคะ
แล้วโซ่ก็พวกหิน
นี่เขาก็พ่นให้ดูว่าเนี่ยพ่นมันก็ไม่กัดสีนะคะ เขาก็จะล้างรถของเขาเองแบบนี้มาหลายปีแล้วค่ะ
ล้างแค่
เขาบอกว่าล้างเองมันก็จะได้เห็นความสึกหรอของรถเราได้เช็ครถเราด้วยค่ะ
ผมไม่ค่อยล้างมัน
พอรถเราสะอาดดีแล้วเราก็จะมาถึงขั้นตอนในการใช้น้ำยาฉีดโซ่นะคะ ฉีดเคลือบโซ่เราไว้ แต่ก่อนจะฉีดก็ต้องทิ้งให้รถแห้งก่อนนะคะ ดิฉันก็สงสัยว่าฉีดไปทำไมฉีดเพื่ออะไร เขาก็บอกว่า
ไปเดี๋ยวมีก็ถ่ายคลิปแล้วไปเก็บ
ให้โซ่มัน ลื่นไงอย่างเงี้ย เวลาเราขี่ไปมันก็จะไม่มีเสียงดัง เขาก็ฉีดให้ดูว่าฉีดลงทีละข้อทีละข้อแบบนี้ดิฉันก็ถามว่า
ฉีดเข้าไปในข้อมันไม่ซึม
เอ้า แล้วมันฉีดแบบฟืดไปเลยไม่ได้เหรอ เขาก็บอกว่า ทำได้ เขาก็ฉีดให้ดูเลยฟืดพอฉีดไปน้ำยาตัวนี้จะค่อยๆเหนียวตัวนะคะ
ไม่แล้วมันเหนียว
จะหนืดนะคะ ไม่หยดไม่อะไรเมื่อก่อนที่เราเห็นกันเราก็จะใช้เหมือนพวกน้ำมันเครื่องหรืออะไรลูบที่โซ่ใช่ไหมให้แบบไม่ให้โซ่มันเสียงดังใดๆคือเขาบอกว่าทำแล้วมีความสุขค่ะ จบข่าวนี่ก็หน้าสามีดิฉันค่ะ